สวัสดีครับวันนี้ผม TDBOY ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ Avermedia Live Gamer Portable 2 โอเคนะผม TD ครับผมจะมาพูดเรื่อง Avermedia Live Stream Portable ครับผม Live Game Portable 2 Plus นะฮะ ก็เครื่องก็บอกอยู่นะครับผมว่าสำหรับพกพานะฮะ พกพาสะดวกพกพาง่ายใช้ง่าย ไม่ต้องต่อเข้าคอมก็ได้ขอแค่มี USB ไฟเลี้ยงก็พอนะฮะ เครื่องนี้ผมจะพูด ว่า <coughs> สำหรับมือใหม่ก็ไม่เชิงนะครับผมจะพูดว่าสำหรับคนมีต้นทุนมีงบละกันนะฮะ คือราคามันอะผมได้มาประมาณ 6,540 คนอื่นได้มาเท่าไหร่ไม่รู้ผมได้เจ้าเนี้ยผมก็จะได้ก็ลำบากนะ วิธีใช้งานคือง่ายมากนะผมมันไม่เหมือน LG X2 นะฮะ คือ ตรงนี้เอาไว้เสียบจอยนะครับผมสำหรับคนที่เล่นคอนโซลนะฮะ คือส่งภาพจากคอนโซลคือเพื่อที่จะเอาไปอัดหรือว่าไป live stream บน คอมพิวเตอร์นะฮะ คนที่ใช้คอนโซลต่อจอยตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นสายหูฟังนะต่อได้โดยตรงเลยเสียงมันจะ delay แทบจะไม่ delay เลยครับน้อยที่สุดนะฮะไม่จำเป็นต้องต่อเข้าคอมเหมือนรุ่นอื่น ตรงนี้นะ ตรงนี้คือปุ่มเปิดปิดเสียง แล้วนี่คืออะไรมันเลื่อนได้นะครับสามอย่างคลิกคลิกคลิกนะฮะ ตรงนี้นะครับผมคลิกแรกเป็นรูปจอคอมคือส่งภาพขึ้นจอเฉยๆ จะสั่งอัดสั่งอะไรก็สั่งผ่านจอคอมนะครับ แล้วก็ คลิกที่ 2 คือ อัดลง micro SD card ให้ดูข้างหลัง ข้างหลังนี้มีรูเสียบ micro SD card นะครับผม ได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยสูงสุดแล้วแต่นะ ก็ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่สบาย แต่ผมอัดผ่านจออย่างเดียว คลิกที่ 3 คือการ transfer ไฟล์นะครับผมคือการเนี่ยคลิกที่ 2 ไฟมันจะกระพริบ ไฟมันจะดับ ใช่ไหมกระพริบเปลี่ยนเป็นสีแดงคือเรายิงเราเขาเรียกว่าอะไร ก็เหมือนทั้งอัดทั้งอันนี้แหละแล้วเราก็จะดูดไฟล์ลงเครื่องคอมได้ แล้วตรงนี้ก็คืออัดลง micro SD แล้วตรงนี้ก็คือ stream ไฟที่เปลี่ยนเป็นสีแดงก็คือไฟที่มันเขียนว่าเราอัดคลิปอยู่นะฮะ แต่ว่า อันเนี้ยสีนี้ก็คือมันเครื่องมันทำงานเฉยๆ นะครับผ่านไปมาดูรูข้างหลัง อันนี้คือรูจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ จ่ายไฟส่ง แล้วก็ USB in นี่คืออะไร card capture นะครับผม สตรีมเครื่องเดียวไม่ได้นะครับผมต้องใช้ 2 device ในการสตรีม ซึ่งผมใช้มือถือนะฮะ มือถือในการสตรีม นะผมก็เลยใช้เสียบผ่านแจ็คอะแดปเตอร์พร้อม HDMI เข้ามารูนี้นะครับผม เสียบแล้วตรงเนี้ยก็ไปต่อท้ายมือถือ ภาพมันก็จะส่งจากมือถือเข้ามาหารูนี้ เราออกไปแสดงผลที่ไหน ก็แสดงผลจอเครื่องที่สตรีมยังไงล่ะครับ ก็คือออกไปนู่นคอมพิวเตอร์นะครับผมออกมาที่คอมพิวเตอร์ ตรงนี้ นะฮะ โอเค ก็การใช้งานก็ ไม่ยาก นะครับผม ขอแค่เราฝึก โอเคครับผม มันเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อกี้ครับผม เพราะผมสับนั้นไปนะครับ หรือว่าผมกดปุ่มนั่นแหละ มันเลยอัด กดคืนนะครับผม หยุดอัด หน้าจอหยุดอัดละ โอเค ตอนนี้ ผมก็อธิบายรูปลักษณ์ภายนอกจบละ อ้อ ลืมบอกไปในกล่อง นะฮะ มันแถม HDMI cable กับ อันนี้มาด้วย สายแจ็คไม่ได้ใช้หรอก ผมไม่รู้ว่าจะใช้ในเนื่องในโอกาสไหนนะ แต่ HDMI อ่ะ เหมือนมันจะให้มาครบพร้อมใช้งานนะ แต่ในความเป็นจริงคือมันไม่พร้อม มันต้องมีสาย HDMI 2 เส้นนะฮะ HDMI อ่ะ ยาวแค่คืบเดียว ไม่คุ้มนะฮะ หา HDMI อื่นเถอะ ก่อนที่จะมาใช้นะฮะ ก็ตามนั้น นะจ๊ะ โอเค ไปหน้าสอนใช้งานโปรแกรมกันเลยนะครับผม เพราะว่า หลายๆคลิปหลายๆเจ้าที่ผม อันนี้มาเขาไม่ได้สอนว่าใช้งานยังไงนะฮะ คนไทยอ่ะมีแต่ฝรั่งสอนนะฮะ โอเค โอเคนะครับผม คือตอนนี้ เราจะมาสอน โหลด driver นะครับ เพื่อที่จะใช้งานนะครับผม คือก่อนอื่นเราก็เสียบสาย Avermedia อะไรให้เข้าคอมให้เรียบร้อยนะครับผม Input Output นะครับผมให้ครบนะฮะ แต่ว่าเครื่องคอมมันจะยังไม่รู้จักเรานะครับผม เราต้องลง driver นะครับผม ก็พิมพ์แบบนี้เลยนะครับผม ดาวน์โหลด driver Avermedia แล้วก็ตามชื่อรุ่นของเรานะครับผม แล้วมันก็จะโผล่มาหน้า Avermedia ที่เป็นช็อป ของเว็บไทยนะครับผม เสร็จปุ๊บ เข้าเว็บมา กดที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าให้โหลดตรงนี้เลย เรากดโหลดทันทีได้เลยนะครับผม พอโหลดเสร็จปุ๊บนะฮะ ติดตั้งอะไรเสร็จสรรพนะครับผม คือมันใช้งานง่ายนะครับผม ไม่ต้องติดตั้งโชว์ก็ได้ เพราะว่า คนที่จะมีงบซื้ออะไรพวกนี้ได้ มันจะได้แบบเขาเรียกว่าเขาต้องมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ส่วนหนึ่งแล้วนะครับผม ถึงจะซื้ออุปกรณ์ราคาแพงขนาดนี้ได้ครับผม มันคือการลงทุนที่หนักหน่วงอยู่นะครับ แล้วเราจะได้อันนี้มานะครับผม โปรแกรมนี้จะได้มาทีหลังนะฮะ เราจะได้โปรแกรมสีแดงมา Avermedia Assist Central นะครับผม แล้วก็กดเข้าไป นะฮะ เสร็จปุ๊บ นี่มันจะสแกนหาเครื่องเราว่าเราใช้รุ่นอะไร นะครับ พอสแกนเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาบอกว่าเฟิร์มแวร์ เราใช้ตัวนี้ แล้วก็กด execute มันจะเด้งเข้าเว็บแล้วดาวน์โหลดให้ แล้วเราก็ติดตั้ง กดทีละตัวนะครับผม กดเสร็จปุ๊บ แม่ประมาณนี้กดปุ๊บ มันก็จะมีมาให้ มันจะโหลดว่ามันจะเด้งเข้ามาในนี้ให้เลยนะฮะ แล้วเราก็กดติดตั้งตัวนี้ไป แล้วก็กดทีละตัวทีละตัวให้ครบตามที่มันกำหนดนะครับผม แต่ของผมเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดหมดละ แต่ว่าไม่รู้ทำไมนะครับผม มันบอกว่าผมยังไม่ได้อัปเดตนะฮะ พอเสร็จปุ๊บ มันก็จะลงโปรแกรม ตัวนี้ให้นะครับผม Avermedia ReCentral 4 ก่อนที่จะเอาไปลง OBS ลงออนไลน์นะครับผมคือเราต้องทดสอบกับโปรแกรมตัวนี้ก่อน โปรแกรมตัวนี้ใช้สตรีมใช้อัดได้นะครับผม แต่ว่าความยืดหยุ่นมันไม่มากเท่า OBS นะครับผม ผมเลยใช้ OBS มากกว่า ถึงแม้ตัวนี้มันจะภาพชัดกว่าก็เถอะ เพราะมันเป็นโปรแกรมต้นตำรับนะฮะ พอเราเสียบปุ๊บ เรียบร้อย เห็นไหมครับ มันก็จะมีรูปจอมือถือเราออกมาแบบนี้ แล้วมันจะมาพร้อมเสียง iPhone ซื้ออะแดปเตอร์มาต่อนะครับผม คือตรงนี้คือแค่ชาร์จแบตเครื่อง แล้วตรงนี้ คือ เขาเรียกว่าอะไร Input นะ Output ก็คือต่อเข้าคอมนะครับ ตรงนี้นะครับผม คือถ้าเราจะอัดคลิปลง YouTube อย่างเดียวเราไม่เน้นสตรีม ผมไม่แนะนำโปรแกรมนี้ให้ใช้สตรีมแต่อย่างใดนะ เพราะว่า ด้วยที่ว่า โปรแกรมมันฟังก์ชันไม่ค่อยยืดหยุ่นนะครับผมตั้งค่าอะไรได้น้อยนะฮะ ใช้ยาก ก็เลย แนะนำให้ใช้ OBS ดีกว่า แล้วโปรแกรมนี้ใช้อัดนะครับผม ใช้อัดคลิปมันจะชัดชัดกว่ามากเลย แต่สุดท้ายคลิปใน YouTube ผมคือผมดูดมาจากสตรีมอีกทีนึง อยู่แล้วนะผมก็เลยไม่ได้ใช้โปรแกรมส่วนนี้คือ ทำมาเพื่อให้มันรู้จัก เครื่องเฉยๆนะครับผมแค่แบบ ให้เขาเรียกว่า device มัน สามารถมองเห็นเครื่องได้ให้ลง driver ให้สำเร็จคือก่อน พอลง driver เสร็จปุ๊บ restart เครื่องนะครับ restart เครื่องก่อนทุกครั้งนะฮะโอเค ปิดโปรแกรมไป มาเข้าหน้า OBS การจะส่งภาพขึ้นจอ OBS ไม่ว่าใช้กับเครื่องไหนนะครับผม Play ทรง Play 4กดตรงนี้นะครับผม Source Video Capture นะครับผม อันเดียวกับเว็บแคมเลย มาปุ๊บ เราก็เลือก Portable 2 Plus อันนี้เราถ้าเป็น device default ก็คือเราเสียบสาย HDMI เนี่ยมันรองรับได้ไฟล์ได้มากสุดขนาดไหน หรือว่า output เราอ่ะมันประมวลผลส่งออกมาได้มากสุดขนาดไหนเนี่ย มันก็จะตามนั้นเราล็อกก็ได้ เราไม่ล็อกก็ได้ ถ้าเราจะล็อกแบบอยากได้แค่ Full HD แล้วก็ทำก็ได้ แล้วก็กดแบบ เลือกความคมชัดอะไรนี้ แต่ผม iPhone ไง มันได้แค่ Full HD อยู่แล้วนะฮะ ก็เลย System Default ไป แล้วสำหรับใครนะผม ถ้าเสียงมันไม่เข้าหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ย กดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ Output Audio Desktop หรือว่าอันนี้ก็ได้นะครับผม แต่ว่า Capture Audio Only มันก็ออกแล้ว หรือว่าถ้าจะ Custom อีกทีนึงก็ได้นะครับผม มันก็จะมีหน้าต่างมาเลือกว่าจะให้เก็บจับเสียงจากตรงไหน อย่างเช่นไมโครโฟนของตัวนี้ ตัว การ Capture เลย หรือว่า อะไรต่างๆนานาที่เราอยากให้มันจับนะฮะ แต่ผมไม่จำเป็นนะ พอกดโอเคปุ๊บ ผมต้องรีโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็เข้า OBS ใหม่ให้มันรันใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเปิด Avermedia ReCentral นะครับมาได้ทีละอย่าง มาละ ภาพมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ภาพมันจะขึ้นจอละ แต่ว่าอะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะใส่พื้นหลังให้ดู พื้นหลัง อ่ะผมเอารูปย้อนใส่ เห็นไหมเห็นอะไรไหมครับ ฉากดำอ่ะมันกั้นหมดเลย เพราะอะไรมือถือ iPhone นะผมมัน เขาเรียกว่าอะไรมันแสดงผลจอ 16:9 แบบนี้นะครับผมแล้วมือถือ iPhone มันยาวแล้วมันก็เลยจับได้แค่นี้ วิธีง่ายๆครับผมกดที่มุมกด Alternate ค้างลากขึ้นครับมันจะมีเส้นเขียวๆมามันจะปุ๊บ แป๊บหนึ่ง ปิดอันนี้ไปก่อนนะ Image นี่ครับกดลากขึ้น ชืบแล้วก็ แป๊บหนึ่งผมแก้ตรงนี้ก่อน มันจะ crop นะครับมันคือการ crop วิดีโอ crop ขอบอะไรพวกนี้ให้มันพอดีกับจอนะครับผม ก็ เราเหยียบก่อนก็ได้เราปิดตัว image นี้ไปก่อนเราเน้นตัวนี้กดชึบ crop ปึ๊บมา ลากลงนะฮะชึบ crop ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เปิด image อ่ะอย่างเงี้ยทีนี้ก็เต็มจอแล้วนะสบายใจบือใช้ง่ายใช้สบายนะ ใช้ง่ายกว่าเพราะว่าผมลองทาง Avermedia ปุ๊บแล้วมันแบบ มันไม่โอเคนะครับผมมัน crop มันไม่ง่ายขนาดนี้นะฮะ ก็ stream ได้เลยลื่นๆนะครับผม60 เฟรมนะฮะ แต่นิ้วมันไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าที่ผมเสียบไปมันก็ตามนั้นนะครับผม 3.0 ไม่ใช่หัวทองด้วยภาพมันเลยจะ delay หน่อยอย่างที่ผมแนะนำไปผมมันไม่เหมาะสำหรับการ stream 2 เครื่องนะครับผมเพราะมันมีการ delay เกิดขึ้นในจอเห็นไหมครับ คือถ้าจะ stream 2 เครื่องก็ซื้อ Elgato ที่มันเสียบ กับเมนบอร์ดไปเลยนะฮะจะดีที่สุด โอเคนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับคลิปรีวิวAvermedia Live Gamer Portable 2 Plus นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์แล้วก็ปุ่ม subscribe นะครับผมผมจะรักมากนะครับผม ถ้าแชร์ด้วยก็ดีนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆ แล้วก็ทำให้ช่องเติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับผม เพราะว่า ก็เริ่มทำใหม่เนาะช่วงโควิดนะครับผมไม่มีอะไรทำนะฮะก็เลยตั้งกล้องอัดคลิปหรือว่าสตรีมเกมนะครับผมสามารถติดตามช่องทางการสตรีมได้ที่เพจ Facebook TDBOY หรือ Facebook ทับ TDBOY 69 นะฮะ ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมจะมารีวิวไมโครโฟนที่ผมใช้กันนะผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
お前はもう死んでいる。